อายุ 48 เดือน ทักษะ วางก้อนไม้สี่เหลี่ยมลูกบาศก์ 5 ก้อน ที่มีขนาดต่างกัน เรียงตามลำดับ อุปกรณ์ ก้อนไม้สี่เหลี่ยมลูกบาศก์ 5 ก้อน ที่มีขนาดต่างกัน แนวทางปฏิบัติ 1. ผู้ฝึกวางก้อนไม้ 2 ก้อนที่มีขนาดเล็กและใหญ่ต่างกัน 2. ผู้ฝึกพูดอธิบายและเน้นคำว่า ใหญ่ และ เล็ก เช่น จุดๆๆ อันนี้ใหญ่ และ จุดๆๆ อันนี้เล็ก พร้อมทั้งชี้ให้เด็กดู
ไตเติ้ลครับ ครูมีก้อนไม้สองก้อน ก้อนไม้ก้อนใหญ่ ก้อนไม้ก้อนเล็ก
3. ผู้ฝึกบอกเด็กหยิบจุดๆๆ อันใหญ่ ถ้าเด็กหยิบไม่ได้ จับมือเด็กหยิบ และพูดซ้ำว่า จุดๆๆ อันใหญ่ จากนั้นวางลงสลับที่ แล้วสั่งให้เด็กหยิบอีกครั้งว่า จุดๆๆ อันใหญ่ ทำบ่อยๆ จนเด็กสามารถหยิบได้ถูกต้อง
ไตเติ้ลครับ หยิบก้อนไม้ก้อนใหญ่ให้คุณครูครับ ขอบคุณครับ ไตเติ้ลครับ หยิบก้อนไม้ก้อนใหญ่ให้คุณครูครับ ขอบคุณครับ
4. ผู้ฝึกสอนเหมือนข้อ 2 แต่เปลี่ยนเป็น หยิบจุดๆๆ อันเล็ก
ไตเติ้ลครับ หยิบก้อนไม้ก้อนเล็กให้คุณครูหน่อยครับ หยิบก้อนไม้ก้อนเล็กครับ ขอบคุณครับ ไตเติ้ลครับ หยิบก้อนไม้ก้อนเล็กให้คุณครูหน่อยครับ เก่งมากครับ
5. ผู้ฝึกวางก้อนไม้ไว้คละกันตรงหน้าเด็ก และต่อก้อนไม้เรียงตามขนาดให้เด็กดู
ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุด ก้อนเล็กที่สุด
6. ผู้ฝึกจับมือเด็กและบอกให้เด็กเลือกก้อนไม้ก้อนใหญ่ที่สุดออกมาวางอีกด้านหนึ่ง จากนั้นให้เด็กเลือกก้อนไม้ก้อนที่ใหญ่ที่สุดที่เหลือออกมาอีกก้อน และนำไปวางเรียงไว้อีกตามลำดับจากใหญ่ไปเล็กจนครบทั้ง 5 ก้อน
ก้อนนี้ใหญ่ที่สุด ไตเติ้ลครับ ก้อนไหนก้อนใหญ่ โอเคเยี่ยมเลยครับ แล้วก้อนสุดท้ายครับ ก้อนเล็กครับ
7. ผู้ฝึกลดความช่วยเหลือลงเป็นออกคำสั่งให้เด็กเลือกก้อนไม้ก้อนใหญ่ที่สุดออกมาวางอีกด้านหนึ่ง จากนั้นให้เด็กเลือกก้อนไม้ก้อนที่ใหญ่ที่สุดจากที่เหลือออกมาอีก และนำไปวางเรียงไว้อีกตามลำดับจากใหญ่ไปเล็กจนครบทั้ง 5 ก้อน จนเด็กสามารถทำได้เอง 8 ขณะเล่นหรือทำกิจกรรมในบ้าน อาจใช้ของใช้ในบ้าน เช่น ถ้วยที่มีขนาดต่างๆกัน 5 ขนาด